มาเที่ยวบ้านพี่ปานีนะคะ วันนี้ พี่ปานีพามาซื้อส้มตำจ้ะ มากับเพื่อนนะยุ่งเหยิงคนเสื้อสีน้ำเงิน คนเสื้อสีน้ำตาลพี่ปานีเด้อ อันนี้ก็เป็นซอยทางเข้าบ้านพี่ปานีนะคะทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะหยุด4 วัน จะ ไปเข้าทำงานวันที่16ตอนเย็น
ตอนนี้เราซอยอะไร ตอนนี้เราเข้าซอยอะไร ซอยอะไร
ซอยตาเทพค่ะ
ซอยตาเทพค่ะตอนนี้มาเที่ยวบ้านเจ๊พา
โอเค
โอเคค่ะ โอเค
ตามมาเลยนะคะ ตามมาเลย
ตามมาเลยตามมาเลย
<laughs>
เรามาให้ดูห้องอันที่เสียง
ถึงแล้วนะคะถึงแล้ว
ถึงแล้วจะถึงห้องพี่ปานีแล้ว ไหน ถึงแล้วถึงห้องพี่ปานีแล้วทุกคน
ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
<laughs>
ห้องอันที่
นั้นจะอบอุ่นค่ะ
อ่า
จริงเหรอ
อุ่นร้อนช้อนกลางเลย
แค่นี้ก่อนเด้อ